สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องKruO Channel นะครับ มาตามข่าวใหญ่นะครับหลายท่านคงทราบดีแล้วกรณีหมอปลาและทีมงานนะครับ ไป บุกวัดหลวงปู่แสงนะครับ จนเป็นประเด็นดราม่านะครับรายละเอียดในข่าวคงไม่ ขออนุญาตไม่ไป ลง detail แล้วกันนะครับ มาดูในมุมของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ไทยอธิบายในเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรนะครับ วิบากรรมของหมอปลาจากอิทธิพลของดวงดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงหมอปลากันซิว่า มันมีมุมดาวมุมไหนที่บอกเอาไว้นะครับ ประวัตินะครับที่พอหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงกันทุกสำนักนะครับ ตรงกันทุกที่ก็คือเกิดวันที่ 7 มีนาคม 2521 นะครับ ในกรณีการวิเคราะห์นี้นะครับ จะไม่หาลัคนานะครับ เราจะดูแค่ดาวเพียวๆ ซึ่งมันก็จะมีมุมดาวที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ทำความเข้าใจนะครับ เราไม่ได้มาวางลัคนาของเจ้าตา แต่จะให้มาดูมุมดาวมุมสำคัญ ซึ่งเป็นคาดเคราะห์ใหญ่ที่ หลายๆคนนะครับ ต้องให้ความสำคัญนักโหราศาสตร์นะครับ ต้องให้ความสำคัญกับคาดเคราะห์นี้นะครับ นั่นก็คือคาดพระเสาร์ นะครับ ต้องพระจันทร์นะครับ เสาร์ถึงลัคถึงจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีนะครับ นี่คือสิ่งที่โหราศาสตร์รจนาไว้นะครับ จากรูปดวงที่ โชว์หน้าจอนะครับ วงในนะครับ เหมือนเดิมครับ เลขไทยจะเป็น พื้นฐานดวงเดิมนะครับ ดาวเดิมในดวงชะตา ส่วนดาวจรณวันที่เกิดเหตุ ใกล้ๆวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ วันที่ 12 พฤษภาคม 65 โดยประมาณนะครับ ก็จะมีดาวจรที่โชว์ในวงนอกซึ่งเป็นเลขอาราบิกนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ เกิดวันอังคารนะวิเคราะห์ที่ดาวเดชก่อน ดาวเดชคือชื่อเสียงอำนาจถูกไหมครับ คนที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ ดาวเดชต้องโดดเด่นนะครับ ดาวเดชคือดาวอะไรครับ ดาวเสาร์นะครับ เสาร์เป็นประแต่สลับเรือนเกษตรกับดาวจันทร์นะครับ เป็นอนุเกษตร แสดงว่าชื่อเสียงก็ถือว่ามีนะครับ เช่นกัน แต่การที่จันทร์และเสาร์นะครับ เป็นคู่พัดพรากประกอบกับ จันทร์เป็นกาลีของคนที่เกิดวันอังคาร ดังนั้นเดชติดกาลีเจ้าตาก็มีเกณฑ์ที่จะเสียชื่อเสียงได้เช่นเดียวกัน นี่คือประเด็นที่เราจะวิเคราะห์นะครับ นี่คือประเด็นที่เราจะวิเคราะห์ ในดวงเดิมนะครับ มีดาวเสาร์เล็งดาวจันทร์อยู่แล้ว เป็นจุดที่วางระเบิดไว้ แล้วก็โอ้โหครับ ดาวจันทร์เชื่อว่าณวันที่เกิดประมาณสัก 20 องศากว่าๆนะครับ แล้วก็เล็งดาวเสาร์องศาค่อนข้างใกล้ และทุกท่านลองดูนะครับ ณวันที่เกิดเหตุดาวเสาร์ทับจันทร์หลายคนมองว่า เสาร์ทับจันทร์2 ปีครึ่งมันจะซวย2 ปีครึ่งเลยหรือเปล่าไม่ครับเราจะต้องดูว่าดาวเสาร์จรกับดาวจันทร์เดิมองศาใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับถ้าองศาใกล้กันมากเช่นห่างกันไม่เกิน 3.20 องศาหรือที่ทางโหราศาสตร์เรียกว่าสนิทนวางเหตุมันก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับดาวเสาร์จรณวันนั้น25 องศา45 ลิบดานะครับดาวจันทร์ประมาณ25 องศาโอ้โหครับเสาร์ทับจันทร์องศาใกล้ๆกันขนาดนี้ไม่น่ารอดไม่น่าเหลือและที่สำคัญครับในมุมอื่นๆก็คือดาวอังคารจรทับดาวอาทิตย์นะครับอังคารจรทับดาวอาทิตย์องศาก็ใกล้กันด้วยอาทิตย์คือ22องศากว่าๆดาวอังคาร26องศาเนี่ยครับทับกันสนิทนวาง31เป็นคู่ศัตรูเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ดาว3เป็นดาวอะไรครับเป็นดาวบริวารเดิมนะครับบริวารทำพิษนะครับคนที่เข้าไปมีส่วนร่วมก็ถือว่าเกิด พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยนะครับนี่นะครับคือโหราศาสตร์ไทย เอาง่ายๆกันก่อนไม่ต้องไปลงดีเทลเรื่องลัคนาหรอกเห็นดวงใครถ้าโดนเสาทับจันทร์นี่คือแรงเป็นคาดเคราะห์อันดับต้นๆของโหราศาสตร์ไทยเลยนะครับเสาถึงลัคถึงจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีตอนนี้วิบัติแล้ว นะครับลูกไม่มีนะครับเมียจะหนีหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ต้องรอดูกันต่อไป นะครับปีนี้ดาวเดชจรคือดาวพุธนะครับเดชจรคือดาวพุธดูสิครับดาวพุธในดวงเดิมตอนนี้ มันไปลอยอยู่ในราศีมีนนะครับร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นมนตรีนะครับอาจจะมีคนช่วยเหลือ support ในเรื่องชื่อเสียงก็จริงนะครับแต่เราก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าดาวเดชเดิมคือดาวเสาร์ตอนนี้มันจรทับดาวจันทร์สนิทนวางและก็เสาร์เป็นดาวเดชคือชื่อเสียงทับจันทร์กาลีเดิมนะครับชื่อเสียงติดกาลีและเป็นคู่พัดพรากชื่อเสียงมันจะมีหรือเปล่าทุกท่านก็ต้องลองดูนะครับให้เวลาเป็นตัวกำหนดแต่ดูจากดวงแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าหนักดูพอสมควรนะครับจะรอดหรือไม่รอดก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องคดีความหลายๆคดีที่หลายหน่วยงานที่เตรียมจะมาเอาผิดนะครับหมอปลาและทีมงาน โอเคหลักๆก็นะครับดาวเสาร์ทับจันทร์นะครับนี่ให้จำให้แม่นนะครับเป็นคาดร้าย ในดวงชะตาเลยแหละนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝาก คอร์สเรียนออนไลน์บนกลุ่มปิด Facebook โหราศาสตร์ไทยกับดวงชะตาบุคคลสำคัญของโลกนะครับมี19ดวงชะตานะครับก็20ท่านแรกจะได้ส่วนลดจาก 2,999 เหลือ 1,299 ตอนนี้มี11ท่านแล้วนะครับ11 12ท่านแล้วครับขออภัยเหลือว่างอยู่ประมาณ 7-8 ท่านนะครับสำหรับส่วนลดพิเศษแล้วก็คอร์สเก่าที่นำมาจัดส่วนลดพิเศษในเดือนนี้ก็ยังมีอยู่9คอร์สตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับก็ยังจำหน่ายไปจนถึงวันที่31พฤษภานะครับเดี๋ยวเดือนหน้ามีคอร์สไหนที่จะนำ มาจำหน่ายมาลดราคาอีกก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับสนใจติดต่อนะครับ Facebook ครูโอนะครับมงคลราชาโชคหรือพิมพ์ search คำว่าครูโอมงคลราชาโชคภาษาไทยก็ได้นะครับ ไลน์แอดก็จะ @kruo โทร 0952235422 วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ